ในสันติร่วมจิตใจเดียว เราก้าวเดินไปหาพระองค์ รักกลมเกลียวในพระเมตตา ก้าวไปหา พระ องค์ รวมชุมนุมในรักของพระทรงท่าน เราผูกพันไว้ในศรัทธา ด้วยพระองค์โปรดชี้บันข้าเดินหน้า ก้าวไปหา พระ องค์
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดา และความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์นักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ ทรงพระกรุณาอภัยบาป และนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงสัญญาจะสถิตในจิตใจที่ซื่อสัตย์สุจริต ขอพระสถานของพระองค์ช่วยข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้เป็นผู้เหมาะสมที่พระองค์จะพำนักอยู่ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายได้บุญยากอบอัครสาวก ผู้ที่มีความมานะอดทน <coughs> ต่อการถูกทดลองย่อมเป็นสุข เพราะเมื่อเขาผ่านการทดลองนั้น เขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิต ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัญญาจะประทานให้ผู้ที่รักพระองค์ อย่าให้ผู้ใดที่ถูกทดลองพูดว่า ข้าพเจ้าถูกพระเจ้าทดลอง เพราะความชั่วไม่อาจทดลองพระเจ้าได้ และพระองค์ไม่ทรงทดลองผู้ใด แต่เราทุกคนถูกกิเลสตัณหาทดลอง ดึงดูดและหลอกลวง กิเลสตัณหาทำให้เกิดบาป และเมื่อมีบาปมาก บาปก็จะทำให้เกิดความตาย พี่น้องที่รัก อย่าหลงผิด ของประทานทุกอย่างที่ดีและบริบูรณ์ย่อมมาจากเบื้องบน ลงมาจากพระบิดาผู้ทรงสร้างความสว่าง พระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลง ไม่ทรงมีแม้แต่เงาแห่งความแปรปรวนใดๆ พระองค์พอพระทัยให้เราบังเกิดโดยพระวาจาแห่งความจริง เพื่อให้เราเป็นดุจผลแรกในสรรพสิ่งที่ทรงสร้าง พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ทุกคนที่เกรงกลัว
องค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ที่พระองค์ทรงอบรมสั่งสอนย่อมเป็นสุข พระองค์ทรงสอนเขาให้รู้ธรรมบัญญัติของพระองค์ พระองค์จะประทานการพักผ่อนแก่เขาในวันเคราะห์ร้าย จนกว่าหลุมจะถูกขุดสำหรับคนชั่ว เชิญรับ
ทุกคนที่เกรงกลัว
องค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข องค์พระผู้เป็นเจ้าจะไม่ทรงทอดทิ้งประชากรของพระองค์ จะไม่ทรงละทิ้งมรดกของพระองค์ เพราะการวินิจฉัยจะกลับเป็นธรรมอีกครั้งหนึ่ง และผู้ที่มีใจซื่อสัตย์ทั้งหลายก็จะดำเนินตาม เชิญรับ
ทุกคนที่เกรงกลัว องค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
เมื่อข้าพเจ้าพูดว่าเท้าของข้าพเจ้ากำลังลื่นไถล ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ความรักมั่นคงของพระองค์ก็จะเข้ามาค้ำจุนข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้ามีความกังวลใจหลายเรื่อง พระองค์ก็จะประทานกำลังใจและความยินดีแก่ข้าพเจ้า เชิญรับ
ทุกคนที่เกรงกลัว องค์พระเจ้า
ย่อมเป็นผู้มีความสุขเชิญยืน
อัลเลลูยา
อัลเลลูยา อัลเลลูยา ผู้ใดรักเราผู้นั้นจะปฏิบัติตามวาจาของเรา พระบิดาของเราจะทรงรักเขา พระบิดาจะเสด็จพร้อมกับเรามาหาเขา จะทรงพำนักอยู่กับเขา
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นบรรดาศิษย์ลืมนำขนมปังไปด้วย และในเรือของเขามีขนมปังเหลือเพียงก้อนเดียว พระเยซูเจ้าทรงกำชับเขาว่า จงระวังให้ดี จงระวังเชื้อแป้งของชาวฟาริสี และเชื้อแป้งของกษัตริย์เฮโรด บรรดาศิษย์จึงพูดกันว่านี่เป็นเพราะเราไม่มีขนมปัง พระเยซูเจ้าทรงทราบจึงตรัสว่า ทำไมท่านจึงถกเถียงกันเรื่องไม่มีขนมปัง ท่านยังไม่รู้ไม่เข้าใจอีกหรือ ท่านยังมีใจแข็งกระด้างกันอยู่อีกหรือ มีตาแต่ไม่เห็น มีหูแต่ไม่ได้ยิน ท่านจำไม่ได้หรือว่า เมื่อเราบิขนมปัง5 ก้อนเลี้ยงคน 5,000 คน ท่านเก็บเศษที่เหลือได้เต็มกี่กระบุง เขาตอบว่า12 กระบุง เมื่อเราบิขนมปัง7 ก้อนเลี้ยงคน 4,000 คน ท่านเก็บเศษที่เหลือได้เต็มกี่ตะกร้า เขาทูลตอบว่า7 ตะกร้า แล้วพระองค์ตรัสถามเขาว่า ท่านยังไม่เข้าใจอีกหรือ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
อันนี้พระเยซูเจ้าอยู่กับบรรดาศิษย์อยู่ในเรือ และพระองค์ก็ใช้เวลาที่อยู่กับบรรดาศิษย์นั้น สอนพวกเขา คำอธิบายของพระเยซูเจ้าก็ทำให้ พระองค์ทรงนำเรื่องที่ บรรดาศิษย์นั้นพอจะเข้าใจ ฟาริสี เชื้อแป้งของฟาริสีหรือเชื้อแป้งของกษัตริย์เฮโรด พวกนี้ก็คือพวกที่มีความรู้สึกไม่ชอบพระเยซู และก็ต่อต้านพระเยซูและไม่ยอมรับวิธีการของพระเยซู ฉะนั้นพระเยซูเจ้าเองจึงเตือนพวกเขาให้ระมัดระวัง เชื้อแป้งก็คือกระบวนการวิธีการคิดแบบนี้ นี่เป็นเรื่องราวที่พระเยซูเจ้าเองพระองค์สอนบรรดาศิษย์ จริงๆแล้วพวกเราทุกคนก็ได้รับการเตือนสอนจากพระวาจาของพระในวันนี้เช่นเดียวกัน แต่เราไม่ได้เชื้อแป้งเราไม่ได้อยู่ในบรรยากาศของมีฟาริสีหรือวิธีกระบวนการคิดของกษัตริย์เฮโรด แต่ ในสังคมปัจจุบันก็มีกระบวนการวิธีการคิดที่ทำให้เราเหินห่างจากพระเจ้า ทำให้เราไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับพระ มันเป็นเชื้อแป้งที่อยู่ในชีวิตของเราเอง ที่ทำให้เรานั้น บางที ทำให้เรานั้นได้ ออกห่างจากพระ วันนี้พระเยซูเจ้าเองเตือนใจเราทุกๆคน ให้ พระเยซูเองวิธีการของพระเยซูนั้นได้เป็นเชื้อแป้งที่อยู่ในชีวิตของเรา อันที่จริง เราแต่ละคนนั้นก็มีอิสระ และมีวิธีคิด มี แรงบันดาลใจหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่ง อยากให้ บ่อเกิดของความคิดแรงบันดาลใจนั้นมาจากพระเยซูเจ้าเสมอ ให้พระเยซูเป็นเชื้อแป้งอยู่ในชีวิตของพวกเรา นักบุญยากอบได้เขียนจดหมาย แล้วก็ได้บอกว่าของที่ดีบริบูรณ์ทุกอย่างมาจากเบื้องบน ฉะนั้น จึงอยากจะบอกกับพวกเราว่า ในชีวิตของเราเองนั้นได้มีสิ่งที่ดีงามที่พระเจ้าใส่มาในชีวิตของเรา เสมอและในขณะเดียวกัน อิทธิพลของโลก ก็มี สิ่งที่ไม่ดี ที่อยู่ทั่วไปและบางทีเราอาจจะหลงและได้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเข้ามาสู่ในชีวิต วันนี้ขอ พวกเราทุกคนซึ่ง มั่นใจว่าเราอยู่กับพระเยซูเหมือนกับอยู่ในเรือลำเดียวกับพระเยซู และพระเยซูเจ้าบอกกับเราตรงๆว่าขอให้ระมัดระวัง ขอให้เราได้มีสิ่งที่ดีงามของพระเยซูอยู่ในชีวิตของเราเสมอ ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปัง ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าขอให้เครื่องบูชานี้ชำระและฟื้นฟูข้าพเจ้าทั้งหลาย บันดาลให้เป็นผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ได้รับบำเหน็จรางวัลนิรันดรด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาล เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น เดชะพระบารมีพระคริสตเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมใจกันเฉลิมฉลองการสิ้นพระชนของพระองค์ท่านด้วยความรัก ประกาศการกลับคืนพระชนมาชีพด้วยความเชื่อมั่น และคอยการเสด็จกลับมาอย่างรุ่งโรจน์ด้วยความหวังอันแน่วแน่ ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อกเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์ และการกลับคืนพระชนมาชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคน ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญยราศีนิโคลัสและบุญยราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอนข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับอาหารจากสวรรค์อิ่มหนำแล้ว ขอโปรดให้มีความปรารถนาอยู่เสมอ อยากรับอาหารที่ให้ชีวิตแท้จริงแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแด่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้าหน้า256 256หนึ่งเดียวใจเดียวหนึ่งเดียวรวมเกลียวสัมพันธ์ สมัครสมานจับมือกันเดินหน้าไป สู่ที่หมายไฟใจคือความสามัคคี ร่วมยินดีที่เรามีจิตใจเดียวกัน ตั้งใจจะร่วมทุกข์ร่วมสุขทุกครา จะเชิด